แฉลึกโหนกระแสทำณิชาตาสว่าง ปิดประตูคืนดี โตโน่จ๋อย เพจสายเมาท์สุดฮอตอีป้าข้างบ้าน ออกโรงเล่าละเอียดยิบถึงเบื้องหลังการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา ที่เปิดใจครั้งแรกหลังมรสุมรักสะเทือนใจ กับโตโน่ภาคิน โดยเลือกจะไม่เอ่ยชื่อถึงฝ่ายชายแม้แต่นิดเดียว แต่กลับทิ้งคำพูดไว้สั้นๆว่า อยู่คนเดียวค่ะ แม้บางคนจะมองว่าคำตอบดูกั๊กไปหน่อย ไม่พูดชัดว่าเลิกหรือโสด แต่ในมุมของอีป้า บอกเลยว่าแค่นี้ก็ชัดระดับล้านพิกเซลแล้วจ้า พร้อมฟันธงว่าไม่ต้องกลัวว่าจะได้กินอาหารหมาแน่นอน เพราะคนอย่างณิชาไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายซ้ำแน่นอน อีป้าเล่าต่อว่า ในตอนที่ข่าวโลกสองใบเริ่มระเบิดใหม่ๆ ฝ่ายชายยังพยายามแมนๆ ขอให้น้องให้อภัย และเกือบจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันอยู่แล้ว แต่โชคดีหรือโชคร้าย ที่ดันมีเทปของรายการโหนกระแส ที่มายและเพชรไปออกรายการพอดี เทปนั่นแหละที่ทำให้น้องณิชาตาสว่างแบบเต็มตา จนถึงขั้นร้องไห้หนักมาก และเป็นครั้งแรกที่เธอแสดงความรู้สึกออกมาให้คนรอบข้างเห็น หลังจากนั้นณิชาก็เร่งฟื้นตัว ลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ใช้พลังบวกจากเพื่อนๆ ที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องดราม่าให้ต้องเสียใจซ้ำ พร้อมกลับมาเป็นณิชาคนเดิมที่สดใสอีกครั้ง อีป้ายังแอบเมาส์ฝั่งโตโน่ด้วยว่า ตอนนี้ถึงกับจ๋อยถาวร เพราะรู้แล้วว่าคงไม่มีทางกลับมาได้อีก และยังอาจโดนกระแสสังคมตีกลับ งานก็เริ่มลด คนก็เริ่มเมิน ส่วนประเด็นที่คนสงสัยว่า มายกับโตโน่อาจจะกลับไปแอบคบกันอีกครั้งหรือไม่ อีป้าก็ขอฟันธงเสียงดังว่า ไม่มีทางจ้า อีป้าคอนเฟิร์มล้านเปอร์เซ็นต์ สรุปชัดๆจากปากอีป้า ณิชาไปต่อแล้วอย่างสวยๆ ไม่หันหลังกลับส่วนโตโน่คงต้องพักก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ